สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดหวังว่าจะเห็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ปัจจัยกดดันเนี่ยคิดว่ามาจากข้างนอกนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะเห็นเซ็ตอินเด็กซ์ของเราดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ ก็เป็นแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันในวันก่อนหน้านั้นนะคะ ที่พุ่งดีดตัวพุ่งขึ้นรับข่าวเรื่องของเอ่อข้อตกลงระหว่างซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียในเรื่องของการลดกำลังการผลิตที่จะขยายเวลาไปจนถึงเดือนมีนานะคะ แล้วก็ผลประกอบการของหุ้นกลุ่ม ตัวพลังงานด้วยนะคะ นำโดยปตท.ที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะ ตรงนั้นค่อนข้างช่วยตลาดได้เยอะนะคะ นักลงทุนกลุ่มสถาบันเนี่ยเป็นผู้เข้าซื้อหลักเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามองประเด็นจากปัจจัยข้างนอกและข้างในประกอบกันในณระยะเวลาตรงนี้เนี่ยคิดว่าความไม่แน่นอนมีค่อนข้างเยอะนะคะ ความกังวลที่มีการลงทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอาจจะเริ่มมีมากขึ้นนะคะ สังเกตได้จากประเด็นในเรื่องของการเมืองที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะคะ ที่มีต่อเอ่อตัวโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยคิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงทำให้การดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยอาจจะล่าช้าออกไปนะคะ เพราะมีเรื่องพัวพันเอ่อหลายๆประเด็นนะคะ ที่อาจจะต้องทำให้แก้ปลดล็อกทางด้านการเมืองให้ได้ซะก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ก็ทำให้มองว่าน่าจะมีความเสี่ยงเรื่องของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็กลับมาอ่อนค่าลงนะคะเอ่อก็มีการเอ่อ เงินเนี่ยก็ไหลกลับเข้าไปในเยนนะคะ ในฐานะเซฟเฮเว่นตัวหนึ่งรวมไปถึงทองคำด้วยนะคะ เท่าที่เห็นที่ผ่านมาเมื่อคืนวานนี้นะคะ ก็ความกังวลใจตรงนี้น่าจะกดดันบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ซึ่งเอ่อเราก็มองว่าถ้ามองแล้วปัจจัยภายในของเราเองมีอะไรที่จะโดดเด่นต่อจากนี้ในระยะสั้นมาดึงดูดเม็ดเงินลงทุนต่างชาติให้มีต่อเนื่องเนี่ยก็คิดว่าค่อนข้างจะอ่อนกำลังนะคะ เพราะเราจบรอบตัวผลรอบการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนั้นคิดว่าคงจะมีขาดช่วง Catalyst ในระยะสั้นตรงนี้อยู่บ้างนะคะ ทำให้เรามองเอ่อตัว Fund Flow เนี่ยอาจจะไม่ได้มีต่อเนื่องมากนัก แล้วก็ในกลุ่มของสถาบันเองยังอยู่ในรูปแบบของการซื้อสลับขายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าคงไปไหนไม่ได้ไกลนะคะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ กลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ที่พอทำได้นะคะ ขึ้นขายลงซื้อในกรอบไปก่อน ตราบเท่าที่มันดัชนียังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดลงมานะคะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดก็ใช้เป็นจุดถอยได้เลยนะคะ เอ่อหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ เราเอ่อคงตัว Major บี ซี เอช แล้วก็ตัว เจ Mart เอาไว้นะคะ วันนี้เราเปลี่ยนเอ่อเซตของหุ้นในกลุ่ม Upside Momentum นะคะ ครบกำหนด หนึ่ง เดือนนะคะ สวิตช์ออกจาก เค เอส แอล เอส ซี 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 Stanley นะคะ เข้าชุดใหม่คือ บี ซี พี ซี บี ซี พี จี นะคะ Demco แล้วก็ Wise นะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ News นะคะ หุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้เสนอหุ้นเพิ่มใหม่ สอง ตัวนะคะ ตัวแรกคือให้ซื้อตัว ซี พี เอฟ นะคะ น้ำหนักการลงทุน สอง ดาวนะคะ เข้าซื้อที่ ยี่สิบสี่จุดหก นะคะ รอทำกำไร ยี่สิบหก บาท ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ อันนี้เป็นการนำเสนอในเชิงของทางด้านเทคนิคนะคะ มองว่า น่าจะ rebound ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ราคาลงมาลึกนะคะ จน Modified Stochastic เนี่ย oversold นะคะ แต่ว่าก็เริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อพร้อม bullish divergence นะคะ เพราะฉะนั้นก็ recommend ในเชิงเทคนิคสำหรับ ซี พี เอฟ เข้ามา trading นะคะ ในระยะสั้นนะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ เป็น short sell ตัว บี เอ นะคะ ที่เราให้ short sell เนี่ย มองในเชิงพื้นฐานแล้วเนี่ยไตรมาสหนึ่งกำไรลดลงหนักที่สุดในกลุ่มสายการบินนะคะ โดยคาดว่าในไตรมาสที่สองก็จะยังคงขาดทุนเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งจากรายได้ที่ไม่ฟื้นแล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น short ดีกว่านะคะสำหรับ บี เอ นะคะ ให้เข้า short ที่ สิบเก้าบาทหกสิบ นะคะ รอทำกำไรที่ สิบแปด บาท แล้วก็ให้ตัดขาดทุนถ้าหลุด ถ้าดีดตัวขึ้นไปที่ ยี่สิบบาทสามสิบ นะคะ ส่วนอัปเดตตัวอื่นยังคงถือสถานะต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที เอ ซี ซี นะคะ เค ที ซี ไอ วี แอล แล้วก็ short sell ตัว เอ ยู ด้วยค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ